วิธีหอ่อห่อเขาหน่อยวิธีห่อเขาหน่อยมียา,า,ยา,า,ยาสูบีัมมากรอกยาคัมมากกอกยาเห็นหอ่ะเหตุใดที่เอาอยังใส่ในแล้วนี่กอกกอกยากับคัมมา,อ,อ,มมาอุ้ยมีอ้อยมีเพลือมีมนันมีกล้วยมีผลไมต้ต่างๆเห็นไหล่ะ มีบัคชีดาแล้วก็อันนี้อย่างอันนี้มะก,กอมะก,กอเกาลัดเป็นปะเกาลัดแลว้วอันนี้เขาห่อมาอัางข้อเขียวไอ้แต่หัข้อแต่หัวว่ะข้อเขียวคือดำใช่ไหม, <c oughs> มข้อเขียวคือดำอะไรข้อแล้วก็หมักขามป้อมแซลมักแซลมักขี้พวนหมอมีนปะขี้พวนหมอมีอะไรอย่าง มะเข็งแล้วก็ไปแห้งเผือกมันอันนี้เขาห้องอก้อยเนาะก้อยมีข้าวปุ้นปลาแดกมีมีเริ่มอันนี้เริ่มเห็ดอันน้อยนี่ก่อนอ้อันนีืมวิธีเห็ดขวบีวเอาไว้ใส่ห่อเข่าเอาขวมีมาใส่ห่อเข่าเอาไว้ตู้เอ้กิน คนตู้กันในตู้บ้านใหม่ให้หลายคนกินเด่อันนี้หมาอย่างนี่หมักเมานี่จะมีใส่บัตทั้งหมักเมาขรังอันนั้นจะวะอ้มันคือเป็นหดงเดียมันชุบมันนี่ะจะกลินไว้เป็นผีบริชาแล้วมีผีบริชามาขอกินก่อน <laughs> วระธันได้เบิ่งวิธีห่อครับตัวนี้ไ้้ห็นอย่างนี้แม่ไม่ใช่ห่เอเขาป้าจสเอไปสิบาานี่คนห่อเขา่าคนห่อเข่าเป็นวันเป็นโควิดเราปนณินึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ดีดีนี่กูมาทำ่มมันต่างเลยวะทีติดจีบิดจำแซมเลยเมืองวิธีหอเจ้าสมัยใหม่เขาฟูมเอาอกระแพงสมัยเห็ดแบบสมัยโบราณสมัยรุ่นเก่าเลย ใหม่ๆเขาแพดเซ<ข>ลโฟมเลยไม่ได้ซื้อตัดเอาทุกบ้านโอ<ฮ>้ยบรรยากาศฝ้าคึมกำลังกินข้าวมีผีบริษัทสองโตกำลังมากินข้าวอยู่ม,มาซอยเปืองสองโตสโตไปแล้วตัวดึงไม่ซื้อวา ขวอดีนะค่ะบ้านโูเบิร์ตเขากิ่นมะนีไซรัปกินทองเยียบอันนี้ไม่อันนี้ผู้ถากินน้ำอิ่อันนี้มะ <า S 1> เอ<า>ียงจ่องมะ<า>จ่องมันมันคือกันกับมักเชอร์รี่เนาะจองด้วยห่อห่อแล้วใส่วัตถุกันณ์เลย เองแตประเดียวประเดียดเสละวะเพดกับประเดีมาอัอนนี้ใส่ละอะไรน้อยใอ่แล้จะกินว่าถามมันส่หไปไปกินหวา,า,วาวนวกิ่นน้อยเ ออมีใากอันนี้นนนนมมนใ okay. แล้วอาลโอเคแล้วกลับมาสิปาแหงส่ละโอเคนี ก็จะเป็นประมาณนี้จะบรงินะเขี่คนท่เช็ดแล้วก็จะประมาณนี้นี่นเอาได้เล็ว